สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของทริปเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วก็วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปชมพระอาทิตย์ตกทะเลที่แหลมพรหมเทพค่ะ แหลมพรหมเทพอยู่ห่างจากจังหวัดตัวเมืองในภูเก็ตประมาณ 19 กิโลเมตรนะคะ ค่ะแล้วก็แหลมพรหมเทพเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ที่สวยงามแห่งหนึ่งของภูเก็ตค่ะ แล้วก็อยู่ทางตอนใต้ สุดเลยนะคะของจังหวัดภูเก็ตค่ะ ห่างจากหาดราไวย์ประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ และท่านใดที่มาเที่ยวภูเก็ตและไม่ได้มาเยี่ยมชมพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพนี่ก็ถือว่ามาไม่ถึงภูเก็ตนะคะ ไหนๆพวกเราก็อยู่จนถึงวันสุดท้ายแล้วก็พวกเราก็ต้องมาชมให้ได้ วันนี้ก็คือวันที่ 31 ธันวาคม 2013 นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้ท้องฟ้ารู้สึกจะอึมครึมไปนิดค่ะเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ว่าเราก็ได้ดูพระอาทิตย์กำลังอัสดงค่ะ ค่ะ แล้วก็หลังจากคืนนี้ไปแล้วก็พวกเราก็จะได้ออกจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ พวกเราก็จะไปเที่ยวต่อ ที่เกาะสมุยนะคะ ค่ะ แล้วก็คลิปหน้าเราไปชมเกาะสมุยด้วยกันนะคะทุกท่าน ค่ะ แล้วก็ท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมตั้งแต่หาดกะรนนะคะ